เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีดีจ้ะ จะปูหญ้าเทียมนะจ้ะเพื่อนๆ จะปูหญ้าเทียม ปูหญ้าเทียม ยายก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆจ้ะ อยู่วัดไร่ขิง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ ทำบุญไหว้พระกันจ้ะเพื่อนๆ ไหว้พระอยู่วัดไร่ขิงเนาะจ้ะเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณ ถึงเวลาพักผ่อนหาที่สงบสงบเฮากะมาวัดนี่แหละเนาะเพื่อนๆ มาวัดนี่แหละ นี่จ้ะ ยายก็เอาบรรยากาศงามๆมาฝากนะจ้ะเพื่อนๆ ยายมาไหว้พระอยู่วัดไร่ขิง มีร้านขายของนำอยู่ในนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมุมให้มานั่งพัก ฝั่งนั้นเพิ่นก็จะมีตลาดนัดวันอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆ วันอาทิตย์เพิ่นจะมีตลาดนัดกัน ยายก็เอาบรรยากาศภายในวัดนำ วันอาทิตย์ยายมายายก็นั่งเล่นอยู่ สายๆ ค่อยกลับรังบวกไปสู้กับงานต่อ เดินห้าง บางคนก็จะไปว่ายน้ำ ไปออกกำลังกาย ยายก็เอาบรรยากาศงามๆมาฝากนะจ๊ะเพื่อนๆ ยายมาไหว้พระอยู่วัดไร่ขิง นี่แหละจ้ะ อันนี้ทำบุญไหว้พระกันจ้ะเพื่อนๆ ไหว้พระอยู่วัดไร่ขิงเนาะจ้ะเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณ ยายก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆจ้ะ อยู่วัดไร่ขิง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ นั่งให้ลมพัด ลมพัดก็สบายเนาะ สบายใจ นี่จ้ะ เด็กเฮาก็มีโอกาสมาไหว้พระ เพิ่นเอิ้นอีหยังก็สั่งสมบุญติเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ อันนี้นั่งให้ลมพัด ลมพัดก็สบายเนาะ สบายใจ นี่จ้ะ เด็กเดินห้าง บางคนก็จะไปว่ายน้ำ ไปออกกำลังกาย เพิ่นก็จะเบิ่งสะอาดตา เขียวเขียวขจีไปหมดเนาะ แต่ละจุดเพิ่นก็จะมีไหว้ท้าวเวสสุวรรณ อากาศงามๆ เงียบสงบดี ยายมัก <laughs> สวัสดีจ้า เข้าวัดเข้าวากะจิตใจก็สงบเนาะจ้ะเพื่อนๆ สงบ พร้อมที่จะแบบคล้ายๆ เติมพลังเนาะจ้ะ เติมพลังก็จะเป็นรอยเนาะ เพิ่นจะเป็นรอยสะเดาะเคราะห์ เป็นรอยสะเดาะเคราะห์ประจำวันเกิด เป็น นี่จ้ะ บรรยากาศ มีร้านขายของนำอยู่ในนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมุมให้มานั่งพัก เข้าวัดเข้าวากะจิตใจก็สงบเนาะจ้ะเพื่อนๆ สงบ พร้อมที่จะแบบคล้ายๆ เติมพลังเนาะจ้ะ เติมพลัง อันนี้ยายมาแต่เช้าเนาะ ยายมาแต่เช้า มาไหว้พระแล้วก็จะข้ามไปตลาดนัดเนาะ ตัดมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็จะเบิ่งสะอาดตา เขียวเขียวขจีไปหมดเนาะ แต่ละจุดเพิ่นก็จะมีไหว้ท้าวเวสสุวรรณ วันหยุดเนาะจ้ะเพื่อนๆ วันหยุดของแต่ละคนก็จะใช้กิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมบ่คือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ บางคนก็จะไป ยายก็เอาบรรยากาศงามๆ มาฝากเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยายมาไหว้พระอยู่วัดไร่ขิง นั่งให้ลมพัด ลมพัดก็สบายเนาะ สบายใจ นี่จ้ะ เด็กก็จะเป็นรอยเนาะ เพิ่นจะเป็นรอยสะเดาะเคราะห์ เป็นรอยสะเดาะเคราะห์ประจำวันเกิด เป็น นี่จ้ะ บรรยากาศ เดินห้าง บางคนก็จะไปว่ายน้ำ ไปออกกำลังกาย ฝั่งนั้นเพิ่นก็จะมีตลาดนัดวันอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆ วันอาทิตย์เพิ่นจะมีตลาดนัดกัน ยายก็เอาบรรยากาศภายในวัด ฝั่งนั้นเพิ่นก็จะมีตลาดนัดวันอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆ วันอาทิตย์เพิ่นจะมีตลาดนัดกัน ยายก็เอาบรรยากาศภายในวัด นี่แหละจ้ะ อันนี้ตัดมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ วันหยุดเนาะจ้ะเพื่อนๆ วันหยุดของแต่ละคนก็จะใช้กิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมบ่คือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ บางคนก็จะไป เฮาก็มีโอกาสมาไหว้พระ เพิ่นเอิ้นอิหยังก็สั่งสมบุญติเพื่อนๆ เฮาก็มีโอกาสมาไหว้พระ เพิ่นเอิ้นอิหยังก็สั่งสมบุญติเพื่อนๆ ยายก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆจ้ะ อยู่วัดไร่ขิง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ ไปแล้วแต่เนาะจ้ะ บางคนก็มาทำบุญ กิจกรรมของแต่ละคนก็อาจจะมักบ่คือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีดีจ้ะ จะปูหญ้าเทียมเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะปูหญ้าเทียม ปูหญ้าเทียม องค์งามงามจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ยายมาแต่เช้าเนาะ ยายมาแต่เช้า มาไหว้พระแล้วก็จะข้ามไปตลาดนัดเนาะ ตัดมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ อันนี้วันหยุดเนาะจ้ะเพื่อนๆ วันหยุดของแต่ละคนก็จะใช้กิจกรรม เฮ็ดกิจกรรมบ่คือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ บางคนก็จะไปเฮ็ดสะอาดสะอ้านดีดีจ้ะ จะปูหญ้าเทียมเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะปูหญ้าเทียม ปูหญ้าเทียมบ่อนนำ วันอาทิตย์ยายมายายก็นั่งเล่นอยู่ สายๆ ค่อยกลับมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสรงน้ำเนาะ ประจำวันเกิด จะมีหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆ มีมุมให้มานั่ง มีร้านกาแฟ ยายก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆจ้ะ อยู่วัดไร่ขิง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ องค์งามงามจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีดีจ้ะ จะปูหญ้าเทียมเนาะจ้ะเพื่อนๆ จะปูหญ้าเทียม ปูหญ้าเทียม มีร้านขายของนำอยู่ในนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมุมให้มานั่งพักผ่อน ยายก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆจ้ะ อยู่วัดไร่ขิง ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ เฮาก็มีโอกาสมาไหว้พระ เพิ่นเอิ้นอีหยังก็สั่งสมบุญติเพื่อนๆ เดินห้าง บางคนก็จะไปว่ายน้ำ ไปออกกำลังกายนำ วันอาทิตย์ยายมายายก็นั่งเล่นอยู่ สายๆ ค่อยกลับ อากาศงามๆ เงียบสงบดี ยายมัก <laughs> สวัสดีจ้า ถึงเวลาพักผ่อน หาที่สงบสงบ เฮากะมาวัดนี่แหละเนาะเพื่อนๆ มาวัดนี่แหละ นี่จ้ะ องค์งามงามจ้ะเพื่อนๆ <coughs> มีร้านขายของนำอยู่ในนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมุมให้มานั่งพัก เข้าวัดเข้าวากะจิตใจก็สงบเนาะจ้ะเพื่อนๆ สงบ พร้อมที่จะแบบคล้ายๆ เติมพลังเนาะจ้ะ เติมพลัง นั่งให้ลมพัด ลมพัดก็สบายเนาะ สบายใจ นี่จ้ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรงน้ำเนาะ ประจำวันเกิด จะมีหลายอย่างจ้ะเพื่อนๆ มีมุมให้มานั่ง มีร้านกาแฟ พลังบวกไปสู้กับงานต่อ